นุ่นรมิดา เคลียร์ชัดหลังโดนถาม โป๊ปเบลล่า เกาเหลากันหรือเปล่า เรียกได้ว่ากำลังอินกันทั่วบ้านทั่วเมือง สำหรับละคร พรหมลิขิตที่ออกอากาศทางช่องสาม โดยมีนักแสดงนำ โป๊ป ธนวัฒน์ วัฒนพูดและเบลล่า ราณีแคมเปญโดยล่าสุด ก็มีชาวเน็ตพากันสงสัยว่าหนุ่มโป๊ปและสาวเบลล่าทั้งคู่เป็นพระนางเกาเหลานอกจอใช่หรือไม่ โดยก่อนหน้านี้ทางด้าน นุ่นรมิดา หนึ่งในนักแสดงจากละครพรหมลิขิตได้โพสต์ภาพลงอินสตาแกรม แอดนุนรามี่ก็มีชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์สอบถามว่า ขอถามค่ะ พี่นุ่น พระนางเกาเหลากันหรือเปล่าคะ พักหลังๆไม่โปรโมทละครไม่ร่วมงานต่างๆเลยเกิดอะไรขึ้นคะ ซึ่งทางด้านสาวนุ่นรมิดาก็ตอบกลับว่า ไม่เลยค่ะ ทุกอย่างปกติดีโป๊ปค่อนข้างเหนื่อยจริงๆค่ะ เขาเล่นสามตัวละครและเขาอยู่ในกองละครมาเป็นเวลานาน พอละครจบแต่ละคนก็อยากทำอะไรชดเชยในช่วงเวลาที่เราทำงานมาหนักค่ะ โดยเฉพาะโป๊ปกับเบลเขาหนักจริงๆ